บาร์นี้เฮากับสีกรับเลยเฮากับสีกรับเลยเด้ไปเติมได้หนีก็ได้มั้งนี่เห็นบ่าวเมย่อจะจะเติมยีบ่โอเคบ่ไปให้พี่ก็ได้บาร์นี้เฮาถึงเวลากรับแล้วรถฝนก็เริ่มฝอยฝอยลงแล้วเข้ามาช่วงเดือนนี้หนาฝนเนาะก็เลยเริ่มฝนสิตกแล้วตอนนี้อดเวลากรับสีแงองเก้าแล้ว ซูเปอร์รถข้าไปถนนบนทางก็นประมาณนี้รับไปเร <Okay, now. S 1> ื่อยๆขี่รถเกิดจะมีลมนจักหน่อย เซเว่นรถเก่าตอนนี้ก็เห็นใช่จะเติมป่ะเติมแล้อะไรไปไหมงานทำมากเลยเนาะเขาไม่ิมเติมเงินเขาสามาเติมเงินเบิ็งคนชอไปเติมเงินเนาะอันนี้คอมเมนต์เฮ้ยอันนี้ตู้กดเงินคอมเมนต์ตู้เติมเงินอันนี้ เติมเงินเงินด้วยร้อบาทใช่ซิมีค่าบริการอีกหบาทสิบบาทน่แต่ไม่แน่ใจ่านะห้าบาทขั้นตอนแรกเขาต้องกดกรหนาจอมก้อนอ่าอ่มันบอกว่าเติมเงินมือถือนี่หรากระสิกดไปเติมอ่าแบบเพิ่มเตินครับปับสศูนย์เก้าสามสามสามองเด็ดน่ เติมไล่นนยน,นึงนะม้องเปินไล่ยนึ่งฮะนี่มันจะเป็นยังเงดีเออมันใช่ไส้เงินวะดิใส่เ,เลยไปเรื่องนั้นมามแถมปีนหาบาท,บาทขาดอีกหาบาทเด้อเพราะว่าตู้นี่มันตู้ขี้เหนี้ยเนี่ยมันเลยคิดเกินเติมร้อยเดียวมันเอาไปหาบาทมันเอาไปหาเออข,ขอบคุณค่ะเรียบร้อยมันไปเอาเบาเองก็ไรเยี้ย เราถน้มนียงยามัดกันได้่ย่ป็นที่สื่อสายมักัน่ดเลเพรก็ยกคลิปไปทางีสบายดีโอเค